ครับโอเคในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงตัวต้นทุนของสินค้าหรือวัตถุดิบนะครับที่มีอยู่ในระบบนะฮะ อ่ะโอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเข้าตัวระบบดูก่อนนะครับ admin password อ่าเข้าไป โอเคนะครับเขาเรามาดูความหมายก่อนว่าเมื่อไหร่ที่เราจะต้องมาทำการปรับปรุงสินค้ามูลค่านะครับ คำว่าการปรับปรุงเนี่ยมันอาจจะเกิดจากเหตุการณ์นี้ฮะว่าเรามีการ รับสินค้าเข้ามาแล้วจ่ายสินค้าออกไป นะครับปรากฏว่าวันดีคืนดีเนี่ยเรามีการรับเข้ามาเพิ่มนะครับตัวสินค้าที่เรามีการจ่ายออกไปเนี่ยต้นทุนมันต้องมีการขยับใช่ไหมเพราะว่ามีการรับเพิ่มเข้ามาต้นทุนใหม่จะมีการเปลี่ยนไปในวันที่ก่อนหน้าหรืออีกเคสหนึ่งก็อาทิเช่นว่าเรามีการขายสินค้าออกไป จนกระทั่งสินค้าเนี่ยมันติดลบหมายถึงว่าเปิดบิลไปก่อน นะครับหลังจากนั้นเราถึงจะมาทำการบันทึกรับสินค้าย้อนหลังเข้าไป คราวนี้พอบันทึกย้อนหลังเข้าไปแต่เนื่องจากตัวต้นทุนเนี่ยมันบันทึกเอ่อเป็นศูนย์ไปแล้วมันก็ทำให้ตัวต้นทุนของสินค้าตัวนั้นเนี่ยมันเพี้ยนออกไปนะฮะ ระบบนี้ตรงหน้าจอนี้ออกมาออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาลักษณะนี้นะครับก็คือจะทำการ recalculate หรือถ้าเกิดเป็นศัพท์อีกชื่อหนึ่งคือเป็นการ reindex ต้นทุนนี่เองนะฮะทำให้ตัวต้นทุนเนี่ยมันจะถูกบันทึกเข้าไปใหม่ตอนที่เรามีการคำนวณนะครับ อ่าโอเคฟังก์ชันนี้จะอยู่ที่ตรงระบบบัญชีนะครับเลือกที่การปรับปรุงมูลค่าสินค้านะครับ ขั้นตอนเราจะทำการเลือกวันที่นะครับเราจะเลือกวันที่เนี่ยตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้นเลยนะฮะเริ่มต้นมีสินค้าไล่มาถึงวันที่ปัจจุบันนะครับกดโอเคปุ๊บ เราก็เลือกวันที่นะครับต้องเลือกขั้นตามขั้นตอนนะฮะเลือกวันที่เสร็จ เลือกสินค้าต่อนะครับว่าสินค้าเนี่ยจะเป็นรายการไหนอาทิเช่นอ่ะ ผมอาจจะเป็นสินค้าอ่ะรายการนี้นะครับ ขึ้นมา กด Search นะครับ ระบบจะทำการดึงข้อมูลสินค้าตัวนี้ ที่เคยมี movement เนี่ยตามนี้นะครับตามตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขึ้นมานะครับ โอเคคราวนี้อ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำการกด Recalculate คำว่า Recalculate หมายถึงว่าระบบจะทำการปรับตัวต้นทุนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับกด Recall ไปปุ๊บ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ระบบก็จะทำการปรับตัวต้นทุนให้เราโดยอัตโนมัตินะครับจะเป็นประมาณนี้ อ่า นะครับโอเคก็เรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือวิธีการปรับปรุงตัวมูลค่าสินค้าถ้าเราต้องการปรับปรุงตัวอื่นก็เลือกสินค้ารายการอื่นขึ้นมานะว่าอ่าเช่นสินค้ารายการนี้วัตถุดิบรายการนี้นะครับ อ่ากด Search นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็มากด Recall ปึ๊บ อ่าระบบก็จะทำการ Recalculate ก็คือคำนวณตัวต้นทุนให้ใหม่นะครับ แล้วก็บันทึก ตัวต้นทุนให้เราใหม่อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ไป นะฮะ เอ่อในบางเคสในบางกรณี เลยสังเกตได้ว่าตัวเนี้ยต้นทุนเนี่ยมันเป็นศูนย์ อ่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าตอนที่เรารับสินค้าตัวนี้นะครับเข้ามา เอ่อจำนวนอาจจะเป็นไปได้สองอย่างนะหนึ่งก็คือตรงจำนวนรับมันน้อยกว่าจำนวนจ่าย เพราะฉะนั้นแล้วรับน้อยกว่าจ่ายต้นทุนที่มีการตัดจ่ายไปจะต้องเป็นศูนย์อันนี้เป็นไปได้สองก็คือตัวรับเข้ามาเนี่ยไม่มีมูลค่าตอนจ่ายไปปุ๊บมันหักกบลบกันแล้วมันก็เลยไม่มีมูลค่าตามกันไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวระบบที่คำนวณตัวต้นทุนตัวนี้ให้ใหม่ต้นทุนที่ถูกคำนวณนะครับจะเป็นต้นทุนแบบ average เท่านั้นนะครับ ครับ